สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าอรก็เพิ่งมาจากที่นานะคะ มาถึงก็ เห็นคุณย่าพานะคะ ต้มหน่อไม้นะคะ ต้มหน่อไม้ จะแกงหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะไปช่วยคุณย่าพานะคะ
อาจารย์ไปสอน พวกนั้นพวกนั้นจะเอาไปกินเลย
โคกอะไร
พวกอันส้มห่อนนี่แหละ
ย่าพา เดี๋ยวป้าอรก็จะไปช่วยย่าพาทำนะคะ โคกยังไง โคกอันนั้นแหละ ฟ้าทะลายโจรนะบ่
เออ
ค่อยนี่แหละ เอาไปแม่
เอาไปไหน
ไปปลูก
โอ้ย พวกคนโง่น่ะ ที่เสื่อมตัวไม่ลกนะ
ปลูกแล้ว
กินหอดไข่เลย
ปลูกแล้ว
ผมก็กั้นใจ มันจืด เนี่ยกูเก็บมันก็น่าจะปลูก มันจืด ผมกินไป
ใส่มะพริกเจ้า นี่นะ ในตะกร้าบ่
ต้องเขาเบื่อให้มันแหลกไป มันจะใส่ คือแบบมันคือมัน ก็คือบ่จะว่า บ่จะเกลือ หกห่อ
ฮะ
เอามาพริก
ตำข้าวเบียร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวแช่ มื้อนี้เมนูแกงหน่อไม้ไล่ มา เอาบักพริกมาใส่แม่ แหลกแล้ว
ก็จะมาตำก่อยมันให้แหลกบ่มา
แหลกแล้ว
ตำให้มันอ่อนขึ้นมาอยู่ตรง
เอาพริกอันนี้แหละ อยู่ในตู้เบิดละติ
จักกระบุง เบิดละก็ให้มัน เพื่อมันเบิดละเน่า ลูกติดออก
มันจะเผ็ดย้อนอยู่บ่ซั่น
โอ้ย จะเผ็ดอยู่นี่ เขาจะยังไปกินเห็ด มันคงบอกว่ามันออกหน่อ
นั่นมันนี่พริกเอามาใส่
พอดีเสีย ตอกไว้ มันติดคอ ก็จะติดต่อตั้งไว้ดีสุด มันปลูกจนดินมันเปื่อยอย่างนี้
นั่นไงหอม
ข้าวหอม ต้องใช้ห้างตั้งไว้ง้อเลย
เพราะว่ามันฝนหนาฝน มันถือดินมันเปื่อย เดี๋ยวป้าอรก็จะตำให้ละเอียดนะคะตำข้าวเบียร์ใส่พริกให้ละเอียด แล้วก็จะแกงนะคะ เดี๋ยวตามป้าอรมาดูวิธีแกงของป้าอรนะคะ
หลายฮ้อนแดด
ป้าอรก็ได้ตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้ว ตั้งไฟเรียบร้อย
โอ้ย
นี่นะคะ
มันเห็นอยู่หรอกแล้วท่านได้พูด
ใส่น้ำยานางข้าวเบียร์แล้วก็น้ำปลาร้าแล้วเด้อ คุณย่าพาก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ดูคุณย่าพาก่อนเด้อ ดูคุณย่าพาก่อนเด้
งาผ้ากระสอนพักนะ
อ
หมอเดือดจะว่าถึงใช่หรือพักก็ได้ เอาอันนี้ เฮ็ดที่ล้อ แข็งเนี่ยก็นั่นเดี๋ยวไปเอาน้ำใส่ กินเลย น้ำมันหน่อยให้เป็นไร
พอดีแม่จำ
ตั้งหม้อคือปวดเหี่ยงใช่ปะ
เที่ยงอยู่นี่แหละเที่ยงอยู่
มันยังอยู่
เที่ยงปันนี่ละ
ก็ได้ยินว่าบอกกองตายเลย มันยังไม่เป็นไรลืมถามอีใหม่ ที่มันตายถ้ามันตายพร้อมกันมันตาย <laughs> ต่อมือต่อเว้น
เอาคือว่าเราไปแล้วสนะแล้วเขาได้ไปบ่ตอนนั้น
บ่
โอ้ที่ว่าจะว่าไปแล้วไปแล้วนะพาลูกมาเซ็น
ไป
ยังบ่ทันได้ไปบ่
มันไปเยี่ยมอยู่หมู่บ้าน
โอ้ ก็นึกว่ามันไปแล้ว
มานี่มา นั่งอยู่นำแม่ตุก แล้วได้ยินพอเลย
เจ้าล่างแล้วบ่เนี่ย
เรียบร้อย
บ่ ล่างได้ก่อน
มานั่งมันที่เบ็ดอยู่ เหมือนมานั่งอยู่สวนแม่ตุกว่าเอาน้ำนี่ตักใส่ขันมาล้างผักมือผักกระแยงล้างแล้ว แม่ตุ๊กแล้วก็ได้ยินพ่อแหล่เนี่ยว่า พ่อแหล่ขายไข่นะ นั่นแหละขายไข่
เออ
ถามมาตุกห้องว่าบ่จัก
เออ
โอ้ย กลัวสิเปลงน้ำแน่เนาะ ซักเสื้อวะ ซักไว้คืน
ก็โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โห
ฮ้อนฮ้อน คุณย่าพา ซิมดูเจ้า ข่อยแกงเรียบร้อยแล้ว ก็เรียบร้อยค่ะ อู้
แกงกลางคืนเนาะ
แกงหน่อไม้ หน่อไม้ไร่
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วบ่
แซ่บพอดี
ย่าพาบอกว่าอร่อยแล้ว พอดีแล้ว
แซ่บแล้ว เกลือไม่ได้
นี่นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย เบิ่งนี่นะคะ ขนมมา